น้องโต๊ะเก๋ลูกจ้า
ไปสวนทุเรียนได้ ไปหาเที่ยวอยู่สวนทุเรียนได้ไประยอง
สองลำติดกัน
โอ้
เออดีเนาะแต่แต่ใช้เครื่องตัวเดียว
ตอนดูตอนแรก เอ้าทำไมมันขนคนได้เยอะ
ตั้มตุ้ม
มืออะไรอย่าไปจับมันดิ
เออ
เขาจะไปบวกกับอาหาร ไม่ไม่ได้ฟรีครับ นี่เขาจะไปบวกกับค่าอาหาร
อ๋อนี่ไงโอ้ พี่เขา
ดีครับผม
ฟรีฟรีเขา เฮ้ยแม่ชม เอ้ยพาพี่เจมาเที่ยว มาเดินเล่นมาเที่ยวน้ำโขง ใส่มอง เอาขึ้นนะแม่ลุงสิเบิงนี่ ลงลงอ่ะ
ให้ประมงเขา ไหลอวน
ปกติคนมา หลาย
ครับ ก็เยอะเยอะก็ช่วงประมาณเสาร์อาทิตย์ก็เยอะและวันหยุด ครับ คนเยอะ
วันธรรมดานี้ตกที่ต้องวิ่งกี่รอบเนี่ย
วันธรรมดาก็ได้แค่วิ่งแค่สี่ห้ารอบครับสองสามกระท่อม บางวันก็ไม่ได้เลย เพราะว่ามันเยอะ มันมีหกร้านเจ็ดร้านร้านอาหาร ครับก็ตรงนี้ก็ร้านสีชมพู ตรงนี้สีเขียวแล้วก็ตรงนั้นสีฟ้า แล้วก็สีแดงร้านสามธง แล้วตรงแต่ต่อไปก็ธงม่วงครับ เหลืออยู่ร้านเดียวร้านธงม่วง ตรงนั้นเก็บหมดแล้วครับ
แต่ก่อนนี่น้ำมัน
น้ำท่วมครับ
มันเป็นหาดเลยนะ
โอ้ตรง นี้มันจะมันจะต่ำ เพราะน้ำมันจะท่วมเร็ว แต่ตรงนู้นมันท่วมยาก น้ำกว่าจะท่วมมันต้องพัก ได้สบายน้ำก็ใสกว่านี่
อันนี้น้ำใหม่มาปน เออ ปลาปลาน้ำโขงเหรอปลาโขง
ดูได้ครับ
ที่กระชังนี่นะ
ครับผม
โอ้เขามีขายด้วย
ครับมีขายครับ
เออเออดูสิ
อยากได้ตัวใหญ่ตัวเล็กสั่งมาได้เลย
มีไหม
เนี่ยครับปลา
เออเออ
นี่เสร็จเรา
ซื้อปลาไปทอด
ห้องน้ำไม่มี
ปลากดก็ไปต้ม
ครับจะมีพวกปลากดปลาขาวปลา
นั่นไงแม่
อ๋อหาไปเลยไปนี่เลย
แม่มันเล่นได้อยู่
คนฝรั่ง เอาก็เล่นน้ำเลย
ว่าต้นอยากเล่น
สนใจแต่ปลานั่นแหละดิ สนใจแต่ปลาสดๆเนี่ยเป็นต้มยำดู
นู่นตกใจเบิดโมหน่อยนี่ อืม โอ้
เออเอ้ยคนเนอะโอ้ยไม่ได้กลัวเนอะโอ้ยเห็นแต่หัว ลุยน้ำเลยเหรอ
อืม
อ๋อจริงดิ
ครับ
เอาไปยังไงอะแม่
ลุยน้ำเลยลูก
หือ
เออนี่ไง
อ๋อนึกว่ามันจะมันจะลึกมันไม่ลึก
ทีหลังเลยนะครับ
ทอดปลาเนื้ออ่อนกับต้มยำปลา ข้าวโถหนึ่ง
ว่าได้ถือเงินมาพันกว่าบาทได้
โอ้เต็มมือเลยนะเธอ ให้ย่ากินด้วย
ปลาออกอืม นี่นั่งสบายสบาย ดูพี่เขาอาบน้ำ
น้ำปล่อยกราฟ แม่หนูมีปีกปีก
เฮ้ยเบิกดินี่ว่ายเขาก็มีนี่เอา ว่ายพี่
ข้ามห้วยข้ามโขงมาลงฝั่งไทยข้ามนาข้ามไร่ไปเยือนฝั่งลาวข้ามห้วยข้ามโงมาลงฝั่งไทยข้ามมาข้ามให้ไปเยือนฝั่งลาว
ดอกไม้เมืองลาวเหมือนสาวผู้บริสุทธิ์ ลาวเป็นเมืองพุทธเว้าพูดภาษาเดียวกัน นับต่อแต่นี้จะสร้างไมตรีสัมพันธ์ หากินร่วมกัน น้ำโค้งคอลงแข่งเรือ
มาลงฝั่งไทยข้ามมาข้ามให้ไปเยือนฝั่งลาวข้ามห้วยข้ามโขงมาลงฝั่งไทยข้ามมาข้ามให้ไปเยือนฝั่งลาว